เดี๋ยวนี้ภาพถ่ายบนอินเทอร์เน็ตนั้นมีของปลอมมากมาย รูปแปลกๆส่วนมากมักเกิดจากการตัดต่อ แต่ก็มีบางภาพที่เกิดจากธรรมชาติ และฝีมือของตากล้อง ที่นำเสนอภาพถ่ายผ่านเลนส์ของพวกเขาออกมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มาลองชมภาพที่น่าทึ่งเหล่านี้กัน ว่าจะน่าทึ่งขนาดไหนค่ะ เส้นเหล่านี้เกิดจากระดับน้ำที่ลดลงในนิวซีแลนด์ แต่มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับภาพที่ผิดเพี้ยนค่ะ ชาวบ้านที่กำลังพายเรือในทะเลสาบที่เต็มไปด้วยมลภาวะเป็นพิษในประเทศจีนค่ะ ชุดที่ดูเป็นภาพลวงตา ห้องนอนที่ครึ่งหนึ่งเป็นลายกราฟฟิตี้ในเมืองมาร์เซย์ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ต้นไม้ในสวนชอนบรูนประเทศออสเตรียค่ะ ชุดแต่งกายของหญิงสาวที่พอดิบพอดีกับชายหาดค่ะ ซาลาเดออูยูนี ทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในประเทศโบลิเวียค่ะ สนามหญ้าและลวดลายของอิฐทำให้ดูเหมือนกับภาพในฉากเกมคอมพิวเตอร์ยุคเก่าค่ะ ตึกเฮาส์แมนเนียนในปารีสประเทศฝรั่งเศส ดูแล้วจะลายตาหน่อยๆค่ะ เหมือนหนังสือจำนวนมหาศาลถูกเทออกมาจากหน้าต่างค่ะ เนินทรายในทะเลทรายนามิบประเทศนามิเบียค่ะ นี่คือเมฆเลนติคูล่าค่ะ ป้ายรถเข็นที่ดูเหมือนลอยอยู่ในอากาศค่ะ หมอกที่ปกคลุมเหนือพื้นดินของรัฐอิลลินอยส์ดูเหมือนว่ามันเป็นภาพที่ยังโหลดไม่เสร็จค่ะ ภาพนี้ดูเหมือนหลังคาเมทัลชีตกำลังลอยอยู่ค่ะ เรือที่ดูเหมือนลอยได้ในอากาศ ต้นไม้ที่ได้รับผลกระทบจากการรั่วไหลของสารพิษทางตะวันตกของฮังการีค่ะ บ่อน้ำกลายเป็นน้ำแข็งในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ถ้ำเรืองแสงจากแมลงในประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ประติมากรรมจากธรรมชาติในป่าแห่งหนึ่งค่ะ ทีมนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และนักบินบอลลูนระดับโลก ประสบความสำเร็จในการทำให้บ้านลอยได้ ด้วยบอลลูนตรวจอากาศ 300 ลูกค่ะ ศิลปะสามมิติที่มีสีสันแปลกแยกจากสิ่งแวดล้อมในห้อง จนดูโดดเด่นอย่างมากค่ะ อาคารหลังนี้ดูเหมือนกับว่ามันเป็นภาพสองมิติค่ะ ใบไม้ที่ติดโรคดูเหมือนกับภาพพิกเซลในเกมค่ะ ภาพหญิงสาวที่เหมือนคนยักษ์ถูกถ่ายกับโมเดลจำลองขนาดเล็กค่ะ ทะเลสาบเลดบ้าที่น้ำกลายเป็นสีชมพูจากมลภาวะเป็นพิษในประเทศเซเนกัลค่ะ ภาพชายแก่บนรถไฟใต้ดินที่ดูเหมือนภาพวาดค่ะ ภาพซ้ายเป็นกระจกเงา ส่วนด้านขวาเป็นกระจกใส ถ่ายโดยชายผู้หญิงสองคนยืนกันคนละฝั่งค่ะ นี่คือประติมากรรมในนิวซีแลนด์ค่ะ ภาพสะท้อนของกองไม้ในแอ่งน้ำค่ะ